I give in to the lesser fight. My body.
สวัสดีครับพบกับผม ซี เอ็น พี อีกเช่นเคยนะครับก็วันนี้วันที่ สิบห้า เมษายนนะครับเป็นวันสุดท้ายของเทศกาลสงกรานต์ก็ดูแลตัวเองกันดีๆด้วยนะครับวันนี้เช่นเคยนะครับสี่คนเน้นที่จะวิเคราะห์ให้เพื่อนน้องได้รับฟังกันนะครับและสำหรับเพื่อนๆสนใจเว็บไซต์ดีนะครับฝ่ายไม่กันต่ำเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากลองเล่นนะครับสามารถกดคลิกได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับรับรองว่าตอบโจทย์แน่นอนคู่แรกวันนี้นะครับกัลโช่เซเรียอาอิตาลีสเปเซียเปิดบ้านต้อนรับมาเยือนของอินเตอร์มิลานนะครับ เจ้าถิ่นสเปเซียนะครับหลังจากที่ล้มหมอนนอนเสื่อมาสักพักช่วงหลังเนี่ยกลับมาทำผลงานได้ดีครั้งเก็บชัยในบ้านมาได้สองเกมติดแบบไม่เสียประตูแต่อย่างไรก็ตามนะครับเกมนี้พวกเขาต้องรับมือทีมสุดแกร่งอย่างอินเตอร์มิลานโชว์เป็นงานหนักของลูกทีมเตียโกมอตต้าอย่างแน่นอนแล้วก็ได้เลยราคาที่เปิดมาให้ทัพงูใหญ่เป็นฝ่ายต่อลูกครึ่งแนะนำให้อยู่ฝั่งรองเจ้าถิ่นดีกว่านะครับเชื่อว่าถ้าอินเตอร์ชนะเนี่ยก็ยิงไม่ขาดแน่ๆเพราะช่วงหลังเนี่ยพวกเขามีปัญหาเกมรุกที่ยิงน้อยลงแถมเจ้าบ้านอย่างสเปเซียเนี่ยก็เป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ดีอีกด้วยเกมนี้น่าจะไม่แพ้ขาดนะครับถ้ามองในมุมนักลงทุนเนี่ยกับราคาลูกครึ่งอยู่บอลรองมีโอกาสเฮรับทรัพย์มากกว่านะครับเกมนี้ลองสเปเซียซ่าในบ้านแน่นอนนะครับคู่ที่สองครับเอซีมิลานเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเจนัวนะครับเจ้าถิ่นมิลานนะครับช่วงหลังฟอร์มนั้นสะดุดฝืดมาสองเกมติดแล้วดีนะครับที่ยังได้กินบุญเก่าอยู่ทำให้พวกเขายังคงรั้งบัลลังก์จ่าฝูงของตารางขณะทีมเยือนเจนัวเนี่ยหลังจากที่ต้านคู่แข่งมาได้ตั้งนานนะครับสองเกมลีกหลังสุดเนี่ยแพ้มาสองเกมติดๆและเสียไปถึงห้าลูกเลยราคาเปิดออกให้เจ้าถิ่นเป็นฝ่ายต่อลูกครึ่งแนะนำให้อยู่ฝั่งต่อดีที่สุดนะครับเกมนี้โชว์มิลานเนี่ยสู้แหลกด้วยสามแต้มแน่นอนเพราะสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยพวกเขาสุ่มเสี่ยงจะเสียตำแหน่งจ่าฝูงให้กับอินเตอร์เกมนี้จะกับเจนัวที่ช่วงหลังแพ้มาสองเกมติดเชื่อว่าเอซีมิลานน่าจะไล่บี้เอาชนะไปได้อย่างไม่ยากเย็นนะครับเกมนี้อยู่ฝั่งต่อดีที่สุดนะครับเกมนี้ต่อเอซีมิลานมาตามนัดแน่นอนนะครับ คู่ที่สามนะครับลาลิกาสเปนเลอันโซดัดเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของเลอันเบติสนะครับผมก็ต้องบอกว่าตัดสินใจไม่ถูกเลยทีเดียวนะครับสำหรับคู่นี้เพราะว่าผลงานเนี่ยต่างดูดีทั้งคู่ทำให้วันนี้ขอเลือกจิ้มไปทางทีมที่พร้อมกว่าอย่างเลอันเบติสผู้มาเยือนดีกว่านะครับเพราะนัดนี้จะกลับมาได้กองกลางตัวตัดเกมที่พ้นโทษแบนนะครับทำให้แผงมิดฟิลด์เนี่ยดูแน่นปึกกว่าเดิมบวกกับผลงานช่วงหลังเนี่ยดูดีกว่าคู่แข่งเล็กน้อยอีกด้วยนะครับทริปเยือนคราวนี้ยังไงก็ไม่มีแพ้นะครับผมต่างกับเลอันโซดัดเจ้าบ้านนะครับที่มีปัญหาเรื่องตัวผู้เล่นติดโทษแบนในตำแหน่งกองหลังส่งผลให้แมตช์นี้ต้องลุ้นว่าสำรองที่ลงสนามแทนเนี่ยจะกลายเป็นช่องโหว่หรือเปล่าแม้ผลงานในบ้านเนี่ยจะจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ยอดเยี่ยมแต่การเจอกับคู่ต่อสู้ที่ฟอร์มสะเดาต่อเนื่องอย่างนี้บอกได้เลยว่าไม่มีคำว่าง่ายแน่นอนนะครับฉะนั้นกับราคาที่เปิดมาให้เลอันโซดัดต่อปอปอราคาสมเสียแบบนี้ที่ออกได้ทั้งสามหน้าขอไม่ยุ่งเกี่ยวด้วยนะครับดูทรงแล้วอยู่บอลลองดีงามกว่าเยอะนะครับเกมนี้ขอลองเลอันเบติสมาแน่นอนนะครับลุย คู่ที่สี่นะครับคู่สุดท้ายของเราในวันนี้ลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับแลนเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโมนาโกนะครับ และนี่ฟอร์มกำลังดีนะครับในลีกเอิงเจ็ดนัดหลังชนะถึงหกขณะที่ในบ้านในลีกเอิงเนี่ยชนะมาห้านัดติดด้านโมนาโกเนี่ยสามนัดหลังชนะรวดยังได้ลุ้นพื้นที่แชมป์ลีกอยู่อย่างไรก็ตามนะครับแลนอยู่ในฟอร์มที่แน่นอนกว่าเกมรุกสามประสานอย่างเทเลเย่บูริโชและลาบอเนี่ยกำลังเข้าฟอร์มนะครับน่าจะเบียดเอาชนะได้เกมนี้ขอวางแลนซ่าในบ้านอีกคู่แน่นอนนะครับสำหรับสี่คู่ในภายนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นการวิเคราะห์เป็นแนวทางนะครับเมื่อคนไหนสนใจกดติดตามกด subscribe กันได้นะครับเพื่อคนไหนสนใจที่เด็ดเพิ่มเติมนอกจากสี่คู่นี้สามารถแอดไลน์มาสอบถามได้ที่ เอส แอล เอส สามสิบ นะครับอย่างที่บอกไปต้นคลิปนะครับผมเพื่อนๆคนไหนสนใจเว็บไซต์ดีๆนะครับฝ่ายไม่ขั้นต่ำสามารถกดคลิกได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับนี้ขอให้เพื่อนโชคดีมีชัยในวันเทศกาลสงกรานต์วันสุดท้ายนะครับขอให้เพื่อนโชคดีนะครับลุย